ไอ้ที่พอดลงไปไอ้ตรงนั้นก็คือแนวคาน
อืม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 
แนวฐานรากทั้งหมดเลย
อืม
นะครับฐานรากเนี่ยก็อาจจะสัก20
ค่ะ
40เพราะว่าหน้าก้อนดินนะคือความกว้างเราก็คือ20เซนใช่ไหมครับ20เซนตามแบบนะ20เซนยาว40เซน
เอาอิฐบล็อกคว่ำอิฐบล็อกวางคว่ำ
นะฮะ
นะ
ความหนาคือ3นิ้วนะคือใช้ไม้หน้าสามเป็นแบบ
อืมอืมอืม
เอาไปเอาพิมพ์ให้ดู
คือของเราเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินไปดูก็ได้
ครับไม่เป็นไร
ใช่ไหมร้อนนู้นร้อนมันจะ
ของเราเนี่ยมันเป็นดินลูกรังเราไม่มีดินเหนียว
ค่ะ
ไม่มีใช่ไหมครับ
ไม่มีดินเหนียวมันก็อยู่บนดินลูกรังแดงๆอย่าง
อ่าค่ะ
ดินลูกรังก็ใช้ได้ครับ
เงี้ย
ดินลูกรังก็ใช้ได้ในนี้ส่วนผสมที่จะใช้อินทรีย์วัตถุใส่ลงไปอย่างเช่น อาจจะต้องลงทุนเรื่องแกลบนิดนึงคุณหมอแกลบหรือขี้เลื่อย
อืม
ถ้าเกิดดินลูกรังต้องทำต้องใช้โม่นะ
หญ้าฟางใช่ไหม
แล้วขี้เลื่อยถ้ายาถ้าฟางหญ้าเหรอคะ
ครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราย่ำมันจะ
ฮะ
เจ็บตีนนะครับ
ถ้าฟางหญ้าใช้ได้ไหมคะ
ได้ครับได้
อ๋อขอบคุณ
เพราะมัน
แต่
มากค่ะ
จะเป็นแผลครับดินลูกรังคม
ว่า ถ้าเป็นลูกรังเนี่ยคือสิ่งหนึ่งเนี่ยเวลาใช้เท้าย่ำเนี่ยมันจะเจ็บ
เดี๋ยววางวางตรงนี้ก็ได้ อืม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 
หรืออาจจะใช้รถฟาร์มแทรกเตอร์ย่ำไปย่ำมาก็ได้
อืมอืมนวดมัน
มันก็เร็วถ้าคือทำเยอะๆนะฮะทำกองใหญ่ๆเนี่ย
ค่ะ ใช่
ย่ำไปย่ำมาย่ำไปย่ำมาแล้วก็ใส่
อืมอืมอืม
พวกอินทรีย์วัตถุพวกนี้เข้าไป แล้วฉีดน้ำย่ำแล้วก็ทำ
ไอ้อินทรีย์วัตถุนี่ทำงานอะไรทำหน้าที่อะไรคะในการสะสมกัน
มันคล้ายๆเหมือนเป็นฉนวนนะฮะ
อ๋อค่ะ
ฉนวนเป็นมันเป็นไฟเบอร์เป็นตัวยึด
ไฟเบอร์
อืม
เกาะ
มันยึดเกาะ
เป็นตัวประสาน
กันมันแตกนะฮะกันแตก
กันแตก
อืมค่ะค่ะ
ครับกันมัน เพราะว่าอาคารทรงงานของสมเด็จพระเทพที่วัฒนานครก็ทำเป็นดินลูกรัง
ค่ะ
อันนั้นจะมีส่วนผสมของซีเมนต์ประมาณ 7%
อ๋อค่ะ
ที่วัฒนานครสวยมากได้เปิดในเว็บไซต์นะครับ ว่าอาคารโรงงานบ้านดินของสมเด็จพระเทพนะสวยมากๆเลยเป็น
แล้วที่เปิดเว็บไซต์ในอะไรคะเป็นชื่ออะไรที่จะเจอเพจบ้านดินเนี่ยนะคะ
เรือนไทย บ้านดินเนี่ยครับบ้านดิน .com ครับ บ้านดิน .com
การทรงงานที่ไหนนะคะ
ที่
วัฒนา
วัฒนานคร
วัฒนานคร วัฒนานคร แต่ตัวนั้นคือจะเป็นหลังคาเรือนไทย
อืม
ผมเคยเห็นนะเขา
สวยมากฮะแล้วก็มีเท้าแขนโอ้โหสวยสวยจริง
ออกข่าว
ออกแบบทำ
ไปทำนานเลยสิหลาย 3 ปีแล้วมั้ง
แต่ใช้เวลาเยอะใช้เวลา
เราต้องพิเศษสุดแหละ
ติดมาดอย
แต่ว่าถ้าเป็นจะเป็น
อืม
โอเคในแนวของรีสอร์ทแล้วก็ไหลไปตาม เป็น free form อย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ใช่
ก็ไม่ยิ่งไม่มีปัญหาใหญ่ยิ่งเป็น free form ยิ่งแข็งแรง
อืมอืมอืม
เพราะว่าถ้าเกิดรักษาการก่อถ้าเป็นทรงเหลี่ยมเนี่ย ถ้าเป็นทรงเหลี่ยมเนี่ยการก่อมันจะต้อง
นี่ครับ
ก่อ
อ๋อออก
อืมขอประสานขัด
ประสานครับว่าคือชั้นแรกไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
พอเริ่มชั้นที่สองชั้นแรกมันชนอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
พอชั้นที่สองเนี่ยแถวที่สองมันต้องมาอย่างนี้ไปอย่างนี้เรื่อย
ครับ
อืมอืมอืม
ประสานกัน
ๆไปเรื่อยๆขึ้นไป
อ๋อนี่ไงคะบล็อก
ครับไม้แบบนี่ก็คือด้านข้างใช้ไม้หน้าสามวิ่งเป็นตั้ง
นี่แบบ
อืมอืมอืม
แล้วก็ตัดเกไม้เนี่ย40เซน
ครับ
อืม
ตัดไปเลย40เซน
ครับอืม
แผ่นซอยตัดโชว์40เซนตั้งไว้เลย
ไม่พิมพ์เลย
แล้ว ก็เกียร์ในเนี่ยเกียร์ใน20เซน แล้วพี่ก็ทำไปเลยนะจะทำบล็อกกี่บล็อกก็แล้วแต่ ทำพิมพ์ยาวก็ได้ก้อนเยอะ อย่างเงี้ยผมให้ลูกน้องให้น้องทหารใหม่ที่เขาเข้ามาเนี่ย ก่อนจะทำงานเราก็อธิบายเขาก่อน บอกว่าที่เราทำเนี่ย คือไม่ใช่ว่าทำแล้วเหนื่อยกันฟรีเราบอกว่าไอ้สิ่งที่กำลังทำอยู่เนี่ยเราก็กำลังจะทำหอศิลป์พ่อหลวง ทำถวายพระองค์ท่าน
อืมอ๋อใช่ใช่ใช่อาจารย์ชวนเขาบอก
อืม
พอปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีแรงบันดาลใจ
ครับ
ว่าสิ่งหนึ่งที่เขาทำเนี่ยเขาแสดงความจงรักภักดี
ทำถวาย
เราก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายเราบอกน้องเช้านี้คนละ10ก้อน มา20คนก็ได้แล้ว200ก้อน
ครับ
บ่ายนี้คนละ10ก้อน
อืม
คือวันหนึ่งผมตั้งเป้าเนี่ย400ก้อน400ก้อนทำไปเรื่อยๆนะฮะคือสิ่งหนึ่งแล้วเขาก็ได้ความภูมิใจว่าเขาแสดงความจงรักภักดี
ค่อยๆเก็บ อืม
มีส่วนร่วม
นะครับ
อันนี้คือทำแล้วสต็อกไว้ใช่ไหมก้อนดิน
ครับทำตากไว้สัก2วันแล้วก็พลิกตั้งพอดีช่วงนี้ฝนมันตกบ่อยก็เลยแห้งช้านิดนึง
ครับ ฝนตก ครับ แห้งแล้วเราเก็บไว้
ก็2 วันนะฮะหมอแล้วก็พลิกตั้ง เพื่อ